ให้อาจารย์ธนบูลย์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยจะพูดเพิ่มเติมในกรณีว่าผมจะถามว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยประเทศไทยและคนไทยที่มีสิทธิ์ตามไอ้เจนีวาคอนเวนชั่นฉบับที่ สี่หนึ่งเก้าสี่เก้าเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงขออนุญาตให้อาจารย์ธนบูลย์จบแล้วค่อยถามได้ไหมครับไม่น่าจะกี่นาทีขออนุญาตสื่อมวลชนได้นะฮะถ้างั้นเชิญอาจารย์ธนบูลย์เลยเพราะว่าแดดมันก็ร้อนถ้าเราเลื่อนอีกกล้องมันก็ต้องเลื่อนอีกใช่ไหมฮะก็ทนอีกนิดหนึ่ง
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชน สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ กรณีนี้เป็นกรณีที่ เป็นเรื่องน่าศึกษาสำหรับคนไทยเพราะเหตุว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องถามตัวเองว่า MOU สองห้าสี่สาม เนี่ย มีผลบังคับคนไทยไหม ท่านคงจะจำได้นะครับว่า MOU สองห้าสี่สาม นั้น ประเทศไทยไปเซ็นกับกัมพูชาคือฝ่ายบริหารนะครับ ไม่ใช่สนธิสัญญานะครับเป็นเพียงข้อตกลงระหว่างประเทศระหว่างสองชาติ และในเวลาต่อมาปรากฏว่า รัฐบาลหรือฝ่ายบริหารชุดนั้นเนี่ยนะ มีอันต้องสิ้นสภาพไป MOU มันจึงตกไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับไม่มีผลบังคับใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งเวลานี้หรือในเวลาก่อนหน้านี้ที่ คุณทักษิณไปเซ็นเอาไว้ อ้างถึง MOU สองห้าสี่สาม รวมทั้งรัฐบาลนี้ด้วยนะ ทุกอย่างนั้นใช้ไม่ได้หมดครับ ต้องพูดตรงนี้ว่าทุกอย่างนั้นใช้ไม่ได้หมด การที่คุณวีระไปถูกจับในหนแรก และถูกจับในหนนี้ ถ้าเราไปดูสนธิสัญญาเจนีวา ฉบับที่สี่นะครับคศหนึ่งเก้าสี่เก้าเดี๋ยวผมจะแจกเอกสารให้ไปนะครับ ท่านจะได้ไปแล้วท่านไปดูเอานะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ในหน้าที่สามหน้าที่สี่การกระทำของเขมรที่ทำต่อคนทั้งเจ็ดขณะนี้ เป็นการลักพาตัวครับ ซึ่งคนทั้งเจ็ดสามารถอ้างความคุ้มครองได้จากสนธิสัญญาตัวนี้ และฝ่ายบริหาร ต้องใช้สิทธินี้ด้วยนะครับ ฝ่ายบริหารต้องใช้สิทธินี้ไม่ใช่ไปบอกว่ายอมรับว่าเราถูกจับอยู่ในเขตเขมร นะครับ นอกจากนั้นนะครับ กรณีที่คล้ายๆกับเรื่องนี้ เคยเกิดมีขึ้นแล้วนะครับ ที่สหประชาชาติ นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ผมต้องดึงสื่อมวลชนกลับไปที่สงครามหกวันระหว่างอิสราเอลกับอาหรับ อิสราเอลอาหรับนะครับขอย้ำตรงนี้นะ ปรากฏว่า อิสราเอลเนี่ยยึดพื้นที่ของอาหรับได้สี่จุดคือหนึ่ง เจรูซาเล็มตะวันออก เวสต์แบงก์ฉนวนกาซาและที่ราบสูงโกลันไฮ เมื่อยึดได้แล้วเนี่ยอิสราเอลก็ส่งชาวอิสราเอลเนี่ยเข้าไป ตั้งหลักปักฐานในดินแดน ทำเหมือนกับเขมรเลยที่ส่งคนของเขาเข้ามาแล้วเอาทหารตามเพราะฉะนั้น สหประชาชาติเนี่ยโดย คณะมนตรีความมั่นคง ได้รับคำร้องของรัฐบาลจอร์แดน แล้วส่งเรื่องนี้ไปให้ศาลโลกตีความครับ ศาลโลกตีความว่า ให้ใช้สนธิสัญญากรุงเจนีวาคศ หนึ่งเก้าสี่เก้าฉบับที่สี่บังคับ ให้อิสราเอล และกองทัพอิสราเอลรวมทั้งคนที่ไปตั้งหมู่บ้านอยู่ในนั้นถอนออกไปครับ อันนี้นี่ก็มีอยู่ใน เอกสารที่ท่านจะได้รับแจกนะครับ เป็นข้อบัญญัติที่สี่สี่หกคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับ สี่สี่หก หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ท่านสามารถที่จะนำไปอ่านไปแปลไปอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสิ่งที่ เราถูกกระทำเนี่ย เป็นการกระทำโดยฝ่าฝืน กฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งสื่อมีหน้าที่ต้องรายงานนะครับให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้นะครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ สรุปก็คือสิ่งที่ประเด็นอาจารย์ธนบูลย์พูดเนี่ย รัฐบาลควรจะใช้สิทธินี้เนี่ยเพื่อบอกกับกัมพูชาว่ากัมพูชาไม่มีสิทธิ์ลงโทษคนไทยทั้งเจ็ดใช่ไม่ใช่ นะครับ ทีนี้พี่น้องสื่อมวลชนครับ ก่อนที่จะไปสู่คำถามเนี่ยอยากให้การแถลงข่าวครั้งนี้ จบ โดยที่ท่านสามารถที่จะบอกกับพี่น้องทั้งประเทศว่าแล้วเครือข่ายนอกเหนือจากการบอกพยานหลักฐานเนี่ยแล้วคุณจะทำอะไร และคุณจะขยับช่วยเจ็ดคนไทยอย่างไรและคุณจะเอาแผ่นดินไทยคืนมาอย่างไรเชิญพี่ชัยวัฒน์ในนามของเครือข่ายครับ
ประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วใช้สติพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลัก เราจึงเห็นพ้องต้องกันว่า วันนี้พี่น้องต้องการความจริงณชั่วโมงนี้ เราจึงพรุ่งนี้จะมีการยกระดับการเคลื่อนไหว โดยให้แกนเครือข่ายพี่น้อง ประชาชนไทยหัวใจรักชาติ และพี่น้องกลุ่มต่างๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยทั่วประเทศ ระดมพลังกัน เข้าพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ถนนศรีเพ็ญเป็นจุด รวมพล และจะเปิดการชุมนุมใหญ่อย่างเป็นทางการ ในเวลาเที่ยงวัน ของวันที่สี่ พรุ่งนี้จะเป็นวันเดินทางเข้าจังหวัดสระแก้ว เป้าหมายที่ถนนศรีเพ็ญ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องในขอบเขตทั่วประเทศ ที่ห่วงใยแผ่นดินไทย รวมพลังกันที่ถนนศรีเพ็ญจังหวัดสระแก้ว โดยเดินทางวันพรุ่งนี้ เวทีชุมนุมใหญ่ จะเปิดเวทีเป็นทางการเที่ยงวันของวันที่สี่คือวันมะรืน พี่น้องที่จะร่วมขบวนไปเชิญรวมตัวกันที่ประตูสี่ทำเนียบรัฐบาล เราจะเคลื่อนขบวนออกจากทำเนียบรัฐบาลประตูสี่ตั้งแต่เวลา เที่ยงตรงวันพรุ่งนี้ นะเพื่อเดินทางเข้าสู่จังหวัดสระแก้ว ที่ต้องตัดสินใจทำอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ มันมีข้อมูลมาถึงเราเป็นระยะระยะ ล่าสุด พลเอกนอกประจำการกองทัพบก รู้ว่าผมแถลงข่าวที่นี่ ฝากให้ผมช่วยพูดเป็นในเพื่อฟัง ข้อ ออกจากปากรัฐมนตรีกลาโหมว่าการถูกจับเจ็ดคนนี้ พลเอกนอกราชการกองทัพบกให้ข่าวมาล่าสุดว่า รัฐมนตรีกลาโหมไทย ประสานไปที่พลเอกกัมพูชาขอให้จับกุมทั้งเจ็ดคนในดินแดนไทย นี่อีกประเด็นหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา ฉะนั้นเพื่อให้มีการเชื่อมต่อข้อมูล เราจึงตัดสินใจแบ่ง ผู้เสียสละในเครือข่ายพี่น้องคนไทยหัวใจรักชาติบางส่วน อยู่หน้าประตูสี่ทำเนียบ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องจะส่งต่อข้อมูลไปถึงสนามในการชุมนุมใหญ่ที่ถนนศรีเพ็ญ จังหวัดสระแก้ว เที่ยงวันพรุ่งวันมะรืนนะครับจะเปิด จึงขอแถลงให้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจปัญหาเรื่องนี้และอึดอัด ไม่ต้องเดินทางมาที่ทำเนียบประตูสี่เชิญไปที่ถนนศรีเพ็ญ จังหวัดสระแก้ว พบกัน วันพรุ่งนี้ตอนเย็น แล้วเปิดการชุมนุมใหญ่เป็นทางการเที่ยงวันวันมะรืนคือวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ขอแถลงเป็นทางการครับขอบคุณ